สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกคลิปนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพาเพื่อนๆมาทำหมูย่างทานกันนะคะ หมูย่างของป้าอ้อนก็รสชาติกำลังดีค่ะ แล้วก็หมูนุ่มดีนะคะ ลองมาดูว่าป้าอ้อนมีวิธีทำยังไงนะคะ การทำหมูย่างของป้าอ้อนนี้นะคะ กลิ่นหอมกำลังดีนะคะ ไม่เหม็นรากผักชี หรือไม่เหม็นกลิ่นกระเทียมมากไปนะคะ หรือสีสันของหมูไม่ดำมากไปนะคะ ลองมาดูวิธีทำและดูส่วนผสมของป้าอ้อนนะคะ ว่าป้าอ้อนมีวิธีทำยังไงนะคะในส่วนของหมูนี้นะคะ ป้าอ้อนใช้คอหมูกับสันนอก หมูสันนอกติดมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อป้าอ้อนอยากได้หมูที่นุ่มๆนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาแกะเอาหมูไปทำความสะอาดก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็นำหมูมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นบางเท่าที่บางได้นะคะ หรือถ้าใครคิดว่าหั่นยากเราก็เอาหมูไปแช่แข็งก่อนนะคะ แช่ไว้สักห้านาทีสิบนาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูหั่นง่ายค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เอานำมาหั่นแบบนี้เลยนะคะป้าอ้อนใช้คอหมูยะ คอหมูมาผสมนะคะ เพราะว่าต้องการให้เนื้อนุ่มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำหนักหมูรวมกันได้ประมาณสองกิโลกรัมนะคะ และก็มีส่วนประกอบก็ดังนี้นะคะ แล้วก็มาตำสามเกลอรวมกันค่ะ โดยมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ เราตำให้ละเอียดก่อนมาสมัคร มาหมักหมูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรานำเนื้อหมูที่เราหั่นไว้นะคะ เรานำมานวดกับกะทิก่อนนะคะ โดยที่เราใส่ผงฟูกับเกลือลงไปก่อนค่ะ เทนวดกับกะทิเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่สามเกลอลงไปคลุกค่ะ สูตรหมักหมูของป้าอ้อนนี้นะคะ เวลาย่างสุกแล้วกลิ่นหอมค่ะ แล้วเวลาทานแล้วนะคะ เราไม่เหม็นกลิ่นกระเทียมนะคะ เราไม่เหม็นกลิ่น ไม่เหม็นรากผักชีนะคะ สูตรเป๊ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองหมักตามดูนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่รวมไปเลยในขั้นตอนนี้นะคะ ซีอิ๊วดำก็ใส่ปริมาณเท่านี้นะคะ กำลังดีค่ะ ถ้าใส่เยอะไปฝั่งนี้กลิ่นจะ มีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สีสันก็จะไม่สวยงามนะคะ เติมน้ำตาลลงไปในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราทุบน้ำตาลให้ละเอียดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไป หมักกับหมูนะคะ เรานวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราทิ้งไว้สัก สามสิบ นาทีก่อนที่เราจะมาเสียบไม้นะคะ ไม้ที่จะเสียบเราก็ต้องเอามาลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ หรือแช่น้ำร้อนไว้สักสิบนาทีนะคะ เราค่อยมาเสียบหมูกันค่ะ เราเสียบเยอะน้อยตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็สูตรนี้รับรองว่าหมูไม่เหนียวนะคะ หมูนุ่ม แล้วก็เนื้ออร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราใช้ส่วนมันและเนื้อเสียบสลับกันไปนะคะ และส่วนสำคัญป้าอ้อนใช้คอหมูอยู่แล้ว รับรองว่านุ่ม ช่วยหมูอร่อยได้เลยนะคะ สูตรนี้หมูที่เราใช้ สอง กิโล ถ้าใครจะใช้เป็นสูตรทำขายก็ได้นะคะ หรือสูตรทานเองก็ได้นะคะ แล้วแต่การเสียบไม้นะคะ ถ้าทำขายเราก็ต้องเสียบน้อยๆนะคะ แล้วเราก็แผ่เนื้อหมูให้เป็นชิ้นใหญ่นะคะ แต่ถ้าเราทานเองเราก็เสียบให้เยอะๆได้เลยค่ะ เวลาย่างก็สุกง่ายค่ะ หมูตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเสียบเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปเข้าฟรีซไว้สัก สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูคงสภาพที่แบบแบนๆนะคะ แล้วเราจะเอาไปย่างได้สวยแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีเวลาเราจะแช่ค้างคืนก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยต้องแช่ สามสิบ นาทีแล้วเราก็เอามาย่างนะคะ สภาพเนื้อหมูก็จะได้เนื้อแบนๆนะคะ เป็นไม้หมูแบนๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หมั่นกลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะ เพื่อเนื้อหมูเราจะได้ไม่ไหม้นะคะ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ หมูย่างสูตรของป้าอ้อนนี้นะคะ รับรองค่ะ ถ้าทำสูตรเป๊ะอย่างป้าอ้อนเขียนไว้นะคะ อร่อยและรสชาติกำลังดีแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขณะที่เรารอหมูย่างอยู่นะคะ เราก็มานึ่งข้าวเหนียวรอกันเลยนะคะ เพราะข้าวเหนียวเราใช้เวลานึ่ง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เราทำความสะอาดข้าวเหนียวแล้วเราก็มานึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาแผ่ขยายเพื่อไอความร้อนออกนะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่มค่ะ เราใช้ไม้เกลี่ยนะคะ เพื่อไอความร้อนออกจากข้าวเหนียวนะคะ เราเกลี่ยให้กระจายแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ฟอยล์ห่อนะคะ เก็บไว้ให้ให้ให้อุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวหมูย่างในสูตรของป้าอ้อนนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆหอมใช่ไหมคะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขค่ะ สวัสดีค่ะ